ถ้าเราสามารถทำให้เมืองของเราเนี่ยมีบ้านพักที่ราคาถูกสำหรับคนจนได้เนี่ยอำนาจซื้อของคนจนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลย และคนจนก็มักจะบริโภคอะไรในสิ่งที่มันเป็นของภายในประเทศเยอะ และมันก็จะเกิดตัวทวีคูณทางเศรษฐกิจที่มากกว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงการมีที่อยู่อาศัยเนี่ยโดยภาพรวมของทั่วโลกเขาก็มักจะยึดตัวเลขกันว่าค่าใช้จ่ายของการมีที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ควรจะเกิน 30% ของรายได้ในแต่ละเดือน กลุ่มคนที่จนที่สุดและไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะฮะคือต้องอยู่บ้านเช่าเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้านประมาณ 50% ของรายได้ในแต่ละเดือน ซึ่งนั่นมันก็แปลว่ามันเป็นภาระที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ภาระนี้ก็อาจจะมีมากขึ้นในอนาคต เพราะว่าถ้าเราไปดูไอ้ตัวดัชนีของราคาที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นราคาที่จะเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือจะเป็นราคาบ้านเช่าเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าดัชนีค่าจ้างแรงงาน 30% ของคนที่มีรายได้น้อยที่สุดในบ้านเรา ถ้าเราคิดแบบว่าประมาณ 10,000 บาทต่อคนเนี่ย ถ้าอยู่ในกรุงเทพค่าเช่าก็ไม่ควรจะเกินกว่า 3,000 บาท เราก็ต้องไปดูว่าคน 20% สุดท้ายเนี่ยมีตัวเลขรายได้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นทั้งประเทศเนี่ยตัวเลขรายได้น่าจะอยู่ประมาณสัก 8,000 ค่าเช่าก็ควรจะประมาณสัก 2,000 กว่า คนที่อยู่ 20% สุดท้ายของกรุงเทพประมาณ 10,000 กว่า มันก็ควรจะประมาณ 3,000 นี่เป็นสูตรเบื้องต้นนะครับ แต่ถามว่าถ้าลดลงมากว่านี้ได้จะดีไหมก็ยิ่งดี สมมุติว่าเราลดภาระค่าใช้จ่ายของคนจนจาก 50% ลงมาเหลือสัก 25% เนี่ยไอ้ภาระค่าเช่าบ้านที่มันลดลงเนี่ยพี่น้องคนจนเนี่ยสามารถที่จะไปพัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิตได้มากขึ้นเยอะเลยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยเคยเปรียบเทียบกรณีของบ้านมั่นคง อันนั้นเนี่ยจะเห็นตัวเลขชัดเจนมากเลยว่าถ้าเรามีบ้านเป็นของตัวเองค่าใช้จ่ายก็จะถูกลง ปรากฏว่าพี่น้องที่อยู่ในบ้านมั่นคงเนี่ยก็จะนำเงินไปลงทุนในเรื่องการศึกษานำเงินไปลงทุนในเรื่องธุรกิจของเขาเอง แล้วก็ทำให้รายได้ของตัวเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็หนี้สินโดยภาพรวมก็ลดลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย ที่ผ่านมาเวลาเราคิดเรื่องบ้าน เราก็มักจะคิดว่าทำยังไงให้ประชาชนมีบ้านเป็นของตัวเอง เราก็จะไปสร้างบ้านหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำลดภาษีการมีบ้าน แต่ว่าไม่ค่อยมีการคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้ประชาชนมีห้องเช่า ราคาถูกและมีคุณภาพดี จริงๆ ถ้าเทียบกับการให้ประชาชนมีบ้านเนี่ยการทำบ้านเช่าเนี่ยน่าจะสะดวกกว่าง่ายกว่า เพียงแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจกับประชาชนเหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าเราไม่สนับสนุนเรื่องการมีบ้านเป็นของตัวเราเองนะแต่ว่าในการที่รัฐบาลจะทำเรื่องพื้นที่เช่าเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะเป็นการทำในอีกทางหนึ่งด้วย รัฐบาลยังมีที่เหลือเยอะเลย ถ้ารัฐบาลจะไปเอาที่ดินที่ราชการเหลืออยู่เนี่ยมาทำเป็น บ้านจัดสรรหรือบ้านซื้อเป็นของตัวเองเนี่ยบางทีมันก็จะติดขัดด้วยข้อกฎหมายด้วยความคิดต่างๆนานาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านเช่าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ถ้าเราตกลงเรื่องการแบ่งสัดส่วนงบประมาณรายได้ที่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่าดีไม่ดีมันก็อาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ย้อนกลับไปสู่หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลด้วย ถ้าทำแบบนี้มันก็คือกระบวนการพัฒนาเมืองด้วยมันเหมือนกับการวางผังเมืองไปด้วยในตัวสิ่งที่จะมีประโยชน์ตามมาก็คือการวางโครงสร้างพื้นฐานถ้าเราจะทำบ้านเช่าในลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็น social housing เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าการคำนวณการออกแบบพื้นที่ที่มันควรจะมีทั้งข้างในบ้านระหว่างชุมชนเพราะในด้านหนึ่งเราก็อยากจะให้มีบ้านแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ